สวัสดีค่ะ อยู่กับบ้านแสนรักปัทมาค่ะ วันนี้ หลังจากฝนหยุด มาดูอิเหนากันค่ะ งามมากๆ ต้นนี้อายุ 6 เดือนนะคะ แตกกิ่งก้านสาขาจนแบบโอ้โห ชื่นใจมากๆเลยค่ะ คนที่ชอบบอนสีน่าจะรู้ดีว่าอิเหนาเป็นไม้พื้นบ้านที่เลี้ยงง่ายมากๆค่ะ ต้นเล็กเขาจะสีเขียว พอโตขึ้นมาก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ กระดูกก็จะชัดขึ้นนะคะ เสน่ห์ของบอนสีพื้นบ้านคือมีหลายต้นที่เปลี่ยนสีตามอุณหภูมิแล้วก็ตามสภาพอากาศไปเรื่อยๆค่ะ เห็นอิเหนาต้นนี้ไหมคะ ถ้ายิ่งร้อนจัดๆ โตเต็มวัยก็จะขาวขึ้นมาเรื่อยๆ ยิ่งขาวยิ่งสวยอะค่ะ แรกๆก็จะเขียวเข้มๆ แล้วก็จะมีขาวแซมแบบนี้ อันนี้คือระดับกลางๆอะนะคะ ถ้าเขาโตเต็มวัยแล้วก็แดดร้อนจัดๆเนี่ย เขาจะขาวขาวแบบเห็นแค่กระดูกอะค่ะ ที่เป็นด่างๆเขียวๆ ชอบมากค่ะ ดูลำต้นนะคะ เอกลักษณ์ของเขาคือดูแข็งแรงกว่าบอนสีทั่วไป ใบจะใหญ่ รูปทรงเขาจะแปลกๆนิดนึง แต่ว่ามีความสวยเป็นเอกลักษณ์อะนะคะ ถ้าคนที่ชอบความหวาน อาจจะไม่ชอบต้นนี้ แต่ถ้าทรงเท่ๆดูแข็งแรงหน่อย ก้านเขาจะดูแข็งแรงกว่าบอนสีทั่วไป น่าจะชอบนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนที่อยากปลูกต้นไม้แต่ไม่ค่อยได้ดูแล บอนสีนี่จะตอบโจทย์อย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะอิเหนา ต้นเนี้ยใบใหญ่มากสมบูรณ์กว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ ที่บ้านมีอยู่5ต้น แต่ต้นนี้ดูดีที่สุด ดูนะคะ ดูกอเขานะคะ ชื่นใจมากๆค่ะ เห็นเขาแข็งแรงแบบนี้ คนรักต้นไม้น่าจะรู้ดีนะคะ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ของคนที่อยากลองปลูกอะค่ะ บางคนไม่ค่อยมีพื้นที่อะนะคะ เห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจหายเหนื่อยค่ะ ใบใหญ่กว่าหน้าเราอีก ดูกอเขาค่ะ ฝากไว้นะคะ เผื่อใครอยากลองปลูกดู ปลูกแล้วจะได้มีความรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของต้นไม้ที่ดูแลง่ายๆ แต่สวยงามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ